สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado นะครับวันนี้ จะพามาชม ต้น อินทผลัม เนื้อเยื่อนะครับโคไนซี่ ฟูไดรี่แล้วก็ บาฮีแดงนะครับ หลังจากลงดิน1 ปีนะครับ ต้นนี้ก็คือ โคไนซี่นะครับ ความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่ เกือบถึง คางผมแล้วนะ ประมาณ เสมอคอนะครับ แถวนี้ก็เป็นโคไนซี่ ครับ แถวนี้ก็เป็นฟูไดรี่นะครับ มาดูฟอร์มของต้นโคไนซี่นะครับฟอร์มของโคไนซี่เนี่ยนะครับ ลักษณะเขาจะพุ่งๆนะครับ พุ่งๆคล้ายกับ ต้นตัวผู้ นะครับ โคนก็ตอนนี้ก็ประมาณ6 นิ้วได้นะครับ ต้นก็จะพุ่งนะครับคล้ายๆกับ ต้นตัวผู้ของ พวกเพาะเมล็ดต่างๆนะครับ แล้วก็ใบดกมากนะครับใบดก อันนี้โคไนซี่ฝรั่งเศสนะครับ2 ต้น นะครับ เท่ากันแล้วครับตอนนี้ฝรั่งเศส หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ลงไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ลงปลูก นะครับฝรั่งเศสจะเล็กกว่านะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเสมอกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่า พอผลออกมาแล้วฝรั่งเศสจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็น ฝรั่งเศสอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลงไว้แถวละ9 ต้นครับไว้แถวละ9 ต้น นะครับ เนื่องจากฝั่งนู้นนะครับ มีปัญหาเรื่องของ น้ำท่วมนะครับยังถมดิน ไม่ได้นะครับก็เลยต้องเว้นเอาไว้1 แถวนะครับ แถวละ1 ต้นนะครับก็เลย มี27 ต้นนะครับ ต้นที่เหลือทั้งหมดมี30 ต้นก็เลยเอาไป ฝากไว้กับอีกแถวหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ในลักษณะของโคไนซี่นะครับ ฟอร์มเขาก็จะทรงพุ่งๆนะครับ ใบดกนะครับ ใบดก แล้วความยาวของใบนะครับ ก็จะยาวประมาณ10 เซนนะครับ ความยาว ไม่ใช่10 เซนนะครับ10 นิ้วได้นะครับประมาณ10 นิ้ว ลักษณะนะครับ มาดูใบของฟูเดลี่นะครับอันนี้คือฟูเดลี่ ใบของฟูเดลี่จะสั้นกว่านะครับ น่าจะอยู่ประมาณ8 นิ้วได้นะครับ และฟอร์มของฟูเดลี่ก็จะดูออกเลยครับใบเขาจะ เขียวกว่านะครับ แล้วก็โปร่งๆนะครับโปร่งมากกว่านะครับ มาดูฟูเดลี่ต้นนี้นะครับมีความแปลก ก็คือ อายุ1 ปีลงดิน1 ปีนะครับแตกหน่อแล้วครับมี2 หน่อเนี่ยครับ แตกหน่อแล้ว มี2 หน่อนะครับ เนี่ย นะครับ ก็พบ วิจัยแล้วนะครับว่าน่าจะเกิดขึ้นจาก การโดนด้วงเจาะนะครับ ต้นนี้โดนด้วงเจาะ2 รอบนะครับซ้ำที่เดียวกันนะครับเนี่ยครับ รูด้วง เจาะซ้ำที่เดียวกันเลย นะครับ แต่ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับเจาะจนไปถึงแกนกลางนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่รอด นะครับ นี่ด้วงอีกตัวที่2นะครับ ที่เจาะต้นนี้ ต้นก็เลยสร้างหน่อขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็ เป็น สิ่งที่ฝากเอาไปคิดกันนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ต้นอื่นยังไม่มีหน่อนะครับต้นนี้มีหน่อต้นเดียวนะครับโดนด้วงเจาะไป2 รอบ รอบแรกนี่ปางตาย นะครับ อันนี้ก็ฟูเดลี่ ฟูเดลี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่ ทนฝนนะครับ กินได้ทั้ง3ระยะนะครับ สดสุกแล้วก็แห้งนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าทวายเหมือนกันกับโคไนซี่นะครับนี่คือข้อดีนะครับ นะครับ โคไนซี่ ตัวนี้ฟูเดลี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโคไนซี่เทียบความแตกต่างนะครับใบ สีใบจะต่างกัน นะครับ ความดกของใบ มาดูบาฮีแดงนะครับต้นนี้ เป็นบาฮีแดงนะครับ ตอนมานี่ต้นเล็กมากนะครับ สมัยนั้นยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ต้นละ 5,500 6,000 นะครับ ตอนหลังราคาก็พุ่งไปนะครับ เป็น 8-9,000 เป็นหมื่นนะครับ ทรงต้นก็จะไม่ค่อยสูงเท่า โคเนซี่นะครับ ทรงจะเตี้ยกว่าโคเนซี่ ประมาณ ถึงปลายยอดก็น่าจะอยู่ประมาณ 1.50 มนะครับ ส่วนโคเนซี่นะครับก็มีจุดเด่นนะครับก็คือ เนื้อที่ เนียนนะครับ ไม่มีเสี้ยน นะครับความละมุนนะครับ แต่ต้องเก็บ ผลผลิตตอนอายุประมาณ170วันขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้รสชาติที่ดีนะครับไม่ติดฝาด นะครับคือติดฝาดน้อยนะครับ สำหรับแอดมินนะครับส่วนตัวแล้วแอดมินนะครับ ทานมาแล้วนะครับตั้งแต่ อามิดดาฮานนะครับ โคไนซี่เปรียบเทียบกันนะครับ จะชอบ โคไนซี่มากกว่าอามิดดาฮานนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า ถ้าทานอินทผลัมเนี่ยครับต้องทาน สัก หลายๆลูกนะครับเป็น10ลูกขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะรู้ว่า ตัวไหนเนี่ยทานไปแล้ว เกิดความอยากทานอีกนะครับ ทานไปแล้วอยากทานอีกอยากทานเพิ่มอีกนะครับ โคเนซี่เนี่ย จะทานแล้วไม่เบื่อนะครับ รสชาติดีนะครับ มีฝาดนิดๆแต่ว่าก็ ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์นะครับเป็นความอร่อย แต่ดาฮานเนี่ยไม่ฝาดเลยเหมือนน้ำอ้อยเหมือนเรากิน ยอดของต้นอ้อยนั่นเองนะครับ กินอ้อย เพียงแต่กลืนได้แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็มีเสี้ยนนะครับหยาบเนื้อหยาบ แล้วก็หวานแบบ ไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยนะครับ แต่โคเนซี่เนี่ยจะ เนียนละมุนนะครับ แม้มีความฝาดนิดๆเนี่ย นะครับความฝาดตรงนี้ก็เป็น สารแทนนินนะครับ ที่จะช่วย เรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องของระบบ การย่อยอาหารนะครับ กากใยไฟเบอร์ตรงนี้ก็จะไปช่วยเรื่องของการลำไส้ต่างๆนะครับการล้างลำไส้ อันนี้คือสรรพคุณของอินทผลัมนะครับที่ทำให้ อินทผลัมนั้นยังมีเสน่ห์นะครับยัง เป็นพืชที่ น่าปลูกนะครับและก็น่าทานนะครับ ครับคาดว่า ต้นปีหน้านะครับ โคไนซี่ ฟูไดรี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็อาจจะ ได้ลุ้นนะครับเรื่องของการติดผลนะครับ เพราะว่าโคไนซี่นั้นติดผลค่อนข้างเร็วนะครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องของบ้านสวนปลายน้ำ นะครับของเรานะครับก็ยังไงก็ช่วยกด Subscribe นะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ